อาหารสำหรับวัยทอง การมีอายุมากขึ้น ระบบเผาผลาญทำงานได้น้อยลง ควรเลือกรับประทานอาหารย่อยง่าย และมีกากใยสูง จะช่วยลดอาการวัยทอง วัยทองจะมีระดับฮอร์โมนเพศลดลง ทำให้อารมณ์แปรปรวน จึงควรเลือกรับประทานอาหารที่ช่วยเพิ่มฮอร์โมนแห่งความสุข เช่น ข้าวกล้อง ธัญพืช ถั่วต่างๆ ปลาแซลมอน ไข่ กล้วย ดาร์กช็อกโกแลต เต้าหู้ และน้ำเต้าหู้ ผู้ที่อยู่ในภาวะวัยทองควรหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง เนื่องจากฮอร์โมนเอสโตรเจนและเทสโทสเตอโรนลดต่ำลง ส่งผลให้มีไขมันสะสม เกิดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดและหัวใจ รวมถึงโรคเบาหวาน เมื่อก้าวเข้าสู่วัย 40-50 ปีขึ้นไป ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนเพศลดลง ทั้งระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในผู้ชาย และฮอร์โมนเอสโตรเจนในผู้หญิง วัยทองจึงเป็นวัยแห่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ในทั้งสองเพศ ระดับฮอร์โมนที่ลดลงส่งผลให้เกิดอาการต่างๆ เช่น ร้อนวูบวาบ เหงื่อออกในเวลากลางคืน นอนหลับยาก ฮอร์โมนแปรปรวน หลงลืมง่าย ร่วมกับมีความเสี่ยงต่อการเกิดไขมันในเลือดสูง เบาหวาน โรคกระดูกพรุน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ หลอดเลือด และอ้วนลงพุง การรู้จักเลือกอาหารที่มีประโยชน์ และรับประทานอาหารอย่างเหมาะสม จะช่วยลดปัญหาและปัจจัยเสี่ยงผลกระทบของอาการวัยทอง รวมถึงช่วยให้มีสุขภาพที่ดี สามารถใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีความสุข อาหารที่ควรรับประทาน ข้าวกล้อง ธัญพืช ถั่วต่างๆ ปลาแซลมอน ไข่ กล้วย ดาร์กช็อกโกแลต เต้าหู้ และน้ำเต้าหู้ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่ได้จากถั่วเหลืองทุกชนิด นอกจากนี้วัยทองยังเสี่ยงต่อภาวะกระดูกพรุน มีโอกาสจากกระดูกแตกหักง่าย จึงควรรับประทานอาหารอุดมด้วยแคลเซียม เช่นโยเกิร์ตไขมันต่ำ นมไขมันต่ำ ผักใบเขียว และผลไม้ ซึ่งผักและผลไม้ส่วนใหญ่มีธาตุโบรอน ผักผลไม้ที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการกักฮอร์โมนเอสโตรเจน และช่วยลดการสูญเสียแคลเซียมได้ โดยเฉพาะผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เช่น บลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ สตรอเบอร์รี่ รวมถึงแอปเปิ้ล องุ่น และส้ม ทั้งนี้ผักในตระกูลกะหล่ำ อุดมด้วยธาตุโบรอน ได้แก่บรอกโคลี ขะแนงผัก ดอกกะหล่ำ หัวไชเท้า เป็นต้น ผู้ที่อยู่ในภาวะวัยทองควรหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง อาหารรสจัด หรือเผ็ดร้อน ขนมขบเคี้ยว ขนมหวาน และอาหารแปรรูป เนื่องจากฮอร์โมนเอสโตรเจนและเทสโทสเตอโรนลดต่ำลง ส่งผลให้ไขมันสะสมที่หน้าท้อง อ้วนได้ง่าย ทำให้เกิดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดและหัวใจ รวมถึงโรคเบาหวาน เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ ทั้งนี้การดื่มชา กาแฟเป็นประจำ ยังส่งผลทำให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้น้อยลง เสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกพรุน นอกจากเรื่องอาหารการกินของคนวัยทองแล้ว การดูแลร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ตามวัย ยังช่วยห่างไกลผลกระทบจากอาการวัยทองที่อาจรบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน รวมถึงเป็นปัจจัยเสี่ยงโรคหลายชนิด โดยการปฏิบัติดังนี้ 1. หมั่นตรวจดูและรักษาน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ 2. กินอาหารครบ 5 หมู่ หลากหลายและถูกสัดส่วน สามารถปรึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากนักกำหนดอาหาร 3. ดื่มน้ำเปล่าอย่างน้อย 8 แก้วต่อวัน 4. จำกัดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนไม่เกิน 2 แก้วต่อวัน 5. หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และงดสูบบุหรี่ 6. ออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างน้อย 150 นาทีต่อสัปดาห์ 3-5 วันต่อสัปดาห์ ครั้งละประมาณครึ่งชั่วโมง หรือตามคำแนะนำของแพทย์สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว 7. ทำจิตใจให้แจ่มใสเบิกบานไม่เครียด 8. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ วันละประมาณ 8 ชั่วโมง 9. รับอากาศบริสุทธิ์ และมีการขับถ่ายปกติ 10. ตรวจสุขภาพประจำปี